โยมลองดูสิถ้าโยมเดินใจลอยนะ เรียบร้อยตกหลุมตกบ่อ โยมเชื่อไหมก่อนบวชเนี่ยอาตมาเดินชนเสาไฟ <laughs> ตลกสิ้นดีเลย มันนึกตัวเองโง่ขนาดนั้นเดินชนเสาไฟ มัวแต่เดินคิดเพลินเปี้ยงเข้าไปโอ้โหมึนเลยนะ อืมนี่เล่าความเปิ่นของตัวเองให้ฟังนะหันซ้ายหันขวามีใครมองเราเปล่าวะเนี่ย <laughs> เดินชนเสาไฟนะเพราะเดินใจลอยอ่ะเนาะมันเป็นอย่างนี้อยู่พระเจ้าอุปมาอย่างนี้ พระองค์บอกว่ามีเมืองเมืองหนึ่ง มีหญิงงามในชนบทกำลังขับร้องฟ้อนรำ ข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไป ชายหนุ่มทั้งหลายก็เดินทางมาเพื่อมาดูหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำมีชายคนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางมากับเขาด้วย ผู้เจ้าบอกว่าให้ชายคนนี้นะถือหม้อน้ำมัน ที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อ น้ำมันเต็มเปี่ยมนะ น้ำมันนะอ่าลื่นขนาดไหนนะ แล้วบอกว่ามีชายคนหนึ่งเดินถือดาบอันคมกริบเลยตามมาข้างหลังและบอกว่าถ้าบุรุษคนนี้ทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยดเขาจะเอามีดดาบฟันคอให้ขาด พระตถาคตจึงบอกว่า ขณะที่บุรุษคนนี้ เดินถือหม้อน้ำมันเนี่ยผ่านหญิงงามกลุ่มนี้ เขาจะสนใจหญิงงามหรือสนใจหม้อน้ำมัน โยมผู้ชายสนใจอะไร นะ <laughs> ถ้าโยมสนใจหญิงงามนะคอขาดทันทีเลยนะสาวกทุกคนตอบเหมือนกันเลยสนใจหม้อน้ำมันพระเจ้าค่ะนะ <laughs> ตายสถานเดียวเขาจะต้องประคองไม่ให้ขยับเลยนะอ่า พระเจ้าบอกฉันใดก็ฉันนั้น พระองค์เปรียบหม้อน้ำมันด้วยกายคตาสติ เธอต้องเอาจิตตั้งอยู่กับหม้อน้ำมันนี่กายนี่เห็นนะ จิตเคลื่อนออกไปปุ๊บนี่ เพชฌฆาตฟันคอทันทีและจริงๆนะถ้าจิตเธอเคลื่อนออกจากกายแล้วมันมันไม่กลับมานะย่อมตายแล้วนั่นน่ะ